สวัสดีค่ะ พี่น้อง คุณลิลลี่ไปหับพัสดุ จักผู้ใดส่งหยังมาให้อีกแล้ว พี่น้องค่ะ ลิลลี่เดินไปรับพัสดุมาจากที่ไหนเอ่ย อากาศกะ โอ้ย แฮม แฮม ฮ้อนๆ ลมๆ พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ใส่มาเบิ่งดู มาเปิดเบิ่งดู ของฝากจากไหนเอ่ย เอ๊ะ บ้านหลังนี้คนเกลียดหลายหลาย คือจังมีแต่คนส่งของมาให้แท้น้อ อาทิตย์หนึ่งสองเถื่อสามเถื่อ <laughs> โอ้ บ้านนี้เนาะ เมมสีเหลืองข่อยนี่เนาะพี่น้อง คนซังหลายๆ คือจังมีแต่คนส่งของมาให้เนาะ มาดูดิลิลลี่เอ้ย หนักไหม ทองคำ 20 โลหรือเปล่า โอ้ ยาแก้ระงับประสาทอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอยานี่ โอเค โอเค ใส่เบิ่งดู ไปเปิดเบิ่งบัดนี้ มาพี่น้อง บัดนี้ก็ยังสวัสดีเป็นทางการเจ้าค่ะ โอ้โห มาอีกแล้ว ได้แต่ของขวัญ ได้แต่ของฝาก พ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นกะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หรือว่าคนใจดี ผู้เมตตา ให้กับครอบครัวสาวลาวบ่าวอีสานเฮาเด้อพี่น้อง เป็นน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ แม่นหยังเพิ่นให้มา เฮาก็ยินดีต้อนรับเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ บ่ได้ขอทานเด้อค่ะ บ่ได้ขอเพิ่นเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นให้ด้วยใจเด้อพี่น้องเด้อ ให้ด้วยใจ ให้ด้วยอยากให้เด้อพี่น้องเด้อ
ให้ด้วยความเสน่หา
ให้ด้วยความเสน่หานะคะ เอ๊ะ สิมีหยังเนาะ กล่องปริศนากล่องนี้เนาะ คนซังหลายหลายพี่น้องคะ ก็ยังมีคนให้ ยังมีคนฮักอยู่เด้อพี่น้องคะ ดีใจตรงที่ว่ายังมีคนอยากให้หั้นนะพี่น้องคะ เออ นั่นแหละสิ่งที่ดีใจที่สุดนะ เนาะค่ะเนาะ คนด่าเป็นล้านว่าซั่น <laughs> โอ้ย ช่องนี้คนด่าเป็นล้านว่าซั่น โอ้ย คนด่าเป็นล้าน ยอดวิวคือบ่ฮอดล้านเนาะ อยากให้ยอดวิวอันฮอดล้านเด้พี่น้องค่ะ นี่แหละ คนเรา จะเอาหยังมากมาย พี่น้อง พี่น้อง มนุษย์ขี้เหม็นเฮา วันนี้จะได้รีวิวว่า นี่เปิดออกมานี่ ชวบชวบ ชวบ ชวบ มันคืออะไร อ้าวมันคือหัน หัวแล้วปัดหันหางหันหางแล้วปัดหันหัวพี่น้องคือหันก้นหันดากใส่ข่อยแบบนี้ นะ อ้าวหันทางนี้ก็ได้ มาบาทนี่ ว้าวทำไม เนาะได้อะไรเนาะ นะก่อนอื่นก็ แม่นเพียงได้เนาะบาทนี่เนาะ นี่ วันก่อนได้รีวิวไปแล้วเนาะพี่น้องค่ะ FC ผู้น่ารักเราก็ได้ส่งมาให้เลยค่ะ ยาทาส้นตีนค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะ ได้ยาทาส้นตีนเด้อพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ยาโอ้ยขอโทษว่าบุมวน ได้ยาทาส้นเท้าค่ะขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเด้อค่ะให้เจ้าลำดับรวยๆเพิ่นบอกมาแล้วว่าพี่ส่งให้ยาทาส้นเท้าให้น้องมนด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะพี่สาวขอให้พี่สาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ ว้าวนี่ได้ตั้งสองหลอดได้ตั้งสองหลอดพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้แล้วที่ได้ส้นเท้าสวยๆเนาะพี่น้องค่ะ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน และเพิ่นก็บอกมาว่ามีลิปสติกด้วยนะคะ ให้น้องมานาว่าซั่นซะพี่น้องค่ะ เพิ่นลิปสติกนี่ ลิลลี่บ่อยากได้บ่เนาะลิลลี่นี่ ให้ลิลลี่นะบ่เนาะ
ท นน้ำนะคะ
ทนน้ำหรือเปล่าโว้ของแพงนะจ๊ะ130 บาทเห็นบ่นี่ สีสวยเลยนะลิลลี่ชอบอันนี้เพิ่นบอกว่า ฝากให้น้องมานาทาเล่นๆว่าสั้นซะพี่น้องโอ้อันนี้199สงสัยแม่ต้องใช้เอง <laughs> พี่น้องคะ199โอ้ยเบิ่งสีก่อนเด้อพี่น้องคะ เบิ่งสีก่อนอันนี้ให้ลิลลี่อันนึงนะ130นี่ ส่วน199นะแม่โคมนจะใช้เองให้น้องอันนึงให้มานาอันนึงเนี่ย มาขอบคุณมาขอบคุณมาขอบคุณข้างหลังค่ะ
ขอบคุณนะจ้า
สวยอะแกะดูสีมันสิแกะดูสิ
สีสวย
พี่น้องดีใจจังเลย
ดูตัวนี้
อ๋อ
ทนน้ำไหมจ๊ะ
ทนน้ำไม่ทนน้ำอ่ะ ราคาดีเอาไปเถอะ พี่น้อง
อันนี้ก็งามแล้วกัน
หมักเต้นเนาะ
หมักแล้วนี่
โอ้ยพี่น้องค่ะ
มีคนหมักลิปสติกอยู่เหมือนกัน
คุณน่ะสี สวยจังเลย
โอ้ เป็นแบบนี้
ไป สีสวย สีสวยเนาะสีเนื้อสีผู้ดีเขาใช้กันพี่น้องค่ะ นี่อ่ะโอ้อันนี้สีเข้มหน่อย อันนี้สีเข้มหน่อย สวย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 เก็บไว้ก่อนมานาจะเห็น โอ้ยขอบคุณเอ่ยหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง199พุ่นนะแพงแท้ๆมันบ่เคยซื้อลิปสติกแพงปานนี้จักเถื่อเด้อพี่น้องค่ะ มื้อน่ะไปซื้อมาอันลิปสติกกันซื้อมามื้อน่ะ129 บาทจมแล้วจมอีกข่อยบ่เคยซื้อแพง เคยซื้อสูงสุด45 บาท พี่น้องค่ะ สีสวยได้ละคิงเข้า
สวย เอากระเป๋า
แล้วได้อะไรอีกป้า พี่น้องค่ะ พ่อ
นะ
ออกมาขอบคุณเพิ่นดีกว่า ได้ขนมเดี๋ยวนะ อิ่มอร่อย พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาจาก ภาคใต้คุณบ่นี่
เอา
พุ่นขอบคุณกล้องมันขอบคุณมากอกกูใส่หัวจะหน่อยคุณลื่น
ขอบคุณอะไรครับ ขอบคุณอะไรครับเอา
นี่พี่น้อง
โอ้ยขอให้เพิ่นลำลำเรื่อยๆก็เก่าเด้อครับ
บ้าง ชิมก่อนชิมก่อน
ไหนชิมได้
ข้างในก็จะมีไส้สับปะรดนะคะ
โอ้โหขนม
ไอ้ขอชิมด้วยหน่อยถ้ามารีวิวแล้วต้องให้กินด้วย
สวยสวย
มา กินไหม
จะรีบสวย
อร่อยอร่อย
เออพี่น้องให้ก็ให้มาครึ่งเดียวเลย
ให้มันแตกไงพ่อ
อ๋อ อืม
อร่อย มันเป็นไส้สับปะรด
ครับครับ ขอบคุณเด้อครับ
ได้3 กล่อง
อืม
ของดีนะคะ สุดท้ายท้ายสุดคืออะไรออกไป ไป
อืม อืมกล่องจะเอาไปทิ้งเอาไว้ตั้ง อะไร อืม
อันนี้ปลาหวานบอกเอิญปลาหวานบอกพ่อแม่พี่น้อง
ปลาหวาน
ทอดกิน กินกับส้มตำอร่อยนะคะ
แซ่บ
นี่ก็จะเป็นปลาแก้วเนาะพี่น้องคะ
มันปลาซิวเนาะ
ปลาแก้วปลาซิวปลาอัน อันนี้บะเอาไปคั่วคั่วคั่วแล้วเอามาตำป่น
อืม
ตำแห้งๆพี่น้องตำแห้งๆไข่หัวหอมขั่วหัวหอม ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำไปสิน้ำพริกปลาป่นว่าซั่นซะ
อืม
นี
นี่ที่เด็ดเลยพี่น้อง
่ ปลาหมึกเด้อพี่น้องคะปลาหมึกแห้ง
<laughs> ขอบคุณอะไรครับ เพราะ
โอ้โหปลาหมึกมาตอยบอกเอ้ยปลาหมึกมาตอยเด้อนี่ค่ะ
ไป
ไม่มีกลิ่นเลย
<laughs> เอาไว้กินกับมันตำบักหุ่งมาแซ่บหรือใส่แกงหน่อไม้เนาะ
บ่มีกลิ่นเลยพี่น้องค่ะ
ไปใส่ตำบักหุ่งโอ้ยกินตำบักหุ่ง แล้วก็ใส่แกงหน่อไม้แซ่บ
นี่ พี่น้องจำได้บ่ ที่ไล่สดเมื่อนั้นเอื้อยเพิ่นขอที่อยู่มานะเพิ่นส่งให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อคือเอื้อยผู้เพิ่น ส่งให้แล้วนี่เพิ่นตากแห้ง หอมไม่มีกลิ่นเลย
อืม
กินลองดูลองชิมดูดูผู้จะกินดิบป่น เค็มบ่
ทั้งจืดเลย
ไม่เค็มหรอ
เอาไปกิน กับตำบักหุ่งนี่บ่ต้องจี้เลยเลยบ่เป็นเนี่ย
ถึงเราไปดังไฟจีนะก็ลูกละ
อืม
กินข้าวเที่ยงพอดีนี่
อืม
ทานเท้ายังบ่ดังไฟจีอยู่
โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเบิ่งกล้องให้แม่ก่อนนะพี่น้อง
ที่ดีใจที่สุดคือ
อืม
อันนี้ มานาน้อยนอนเหรอคะ
นอนครับ
โอ้ยได้ยาทาส้นเท้าถ้าว่าบสุภาพขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะ ดีใจจังดีใจจัง ขอบคุณหลายๆค่ะ
ไม่หน่อยบาทเด้เนาะ
โอ้โหเพิ่นเฮ็ดเองเป็นของจากเพิ่นเอง
อืม
เอื้อยแล้วน่ะสิอยู่ภาคใต้มั้ง
อันนี้มันนี่ยังสักคำหนึ่ง
ก็จะเป็นเครื่องสำอางลิปสติกนี่แม่
อ๋อ
ดีใจคือแม่ได้ลิปสติกแม่ชอบลิปสติกรู้ไหม
แบงค์มิลลี่นะหมอ
ให้ลิลลี่อันนึงอันนี้น้องมานาให้น้องมานา
อื ม
มานาชอบเพิ่นบอกว่าให้น้องมานาทาเล่นๆมันห้วย
อืม
บ่ได้ว่าทาเล่นๆแล้วไว้ทาแม่มันนี่แหละพี่น้องค่ะ
อืม
มานาทาเล่นๆกับเบิดอีหลีหั่นแหละพี่น้องเสียดายของเนาะ มันทาไปธรรมดาเด้
มาใช้วันเดียวพี่น้อง
วันเดียวมานาไม่ได้ทาแต่ปากนะมานาทาทั้งหน้าเลยทาคิ้วทาตาทาทุกอย่างที่ขวางหน้า
เมื่อเดียวเลย
<laughs> เอ้ยได้ปลาหมึกละขอบคุณหลายๆค่ะ
แล้วเนี้ยเฮ็ดจังไดกินในทอดวัน
ขั่วเอาไปล้างน้ำแล้วก็ขั่ว
อ๋อ
แล้วก็ตำป่นแห้งตำปลาแห้งอร่อย
ตำคนเนาะ
โอเคเด้อพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขออวยพรให้เอ้ยพ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะแฮปปี้มากค่ะกับการรับของครั้งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ร่ำๆรวยๆค่ะ